สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ระวังภัยสังคมครับกับในวันหยุดวันนี้วันรัฐธรรมนูญนั่นเอง
ครับ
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 นะครับ วันนี้ก็มีประเด็นสาระดีๆในทางกฎหมายจะได้มา
อืม
พูดกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็มีประเด็นอะไรบ้างก็คือ
ครับ ครับ
อันแรกเลยก็กล่าวถึงวันนี้ก่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมาย
ความสำคัญ
ครับ
ครับ
และก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับกับวันนี้วันรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่
แล้ว อืม
ครบรอบ 80 ปีนะฮะในการที่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกนะครับให้กับปวงชนชาวไทยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็คือในวันที่ 10 ธันวาปี 2475 นะครับก็จะครบ 80 ปีพอดีนะในปีนี้นะครับ
อืม 80 ปีนี้ก็ดูเหมือนนานนะครับก็เหมือนถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็แก่แล้วนะเป็น
ครับ ใช่ก็
นะครับ
บั้นปลายแล้วนะ
เข้าวัยชราแล้ว
นะ
เข้าวัยชราแล้ว
ถ้าพูดถึง 80 ปีของรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยก็
ครับ
ครับ
พบว่ามีจำนวน ทั้งสิ้นก็
ถึง
19 ฉบับนะครับอย่างฉบับปัจจุบันเนี่ยปี
อืม
รัฐธรรมนูญปี 50
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นฉบับที่ 18 นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีกระแสที่ว่าแต่ละฝ่ายก็ยังจะต้องจะแก้หรือไม่แก้นะครับก็
ครับ
ครับก็เดี๋ยวจะมาพูดกล่าวกันในเรื่องนั้นนะ
ครับ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนั่น
ครับ นะ
นะครับคราวนี้รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยตอนนี้ก็ฉบับที่18แล้ว
ครับ
ครับ
มีความเป็นมายังไงบ้างครับตอนนั้น
คือรัฐธรรมนูญ
ครับ
ฉบับปัจจุบันเนี่ยฮะก็คือลักษณะ พิเศษที่ต้องรู้ก็คือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่มีการผ่านการออกเสียงประชามติจากประชาชนฮะนะครับประชาชนเสียงส่วนใหญ่ประมาณ
อืม
14 ล้านเสียงเนี่ย
ครับ
ได้ลงประชามติก็คือกากบาทเห็นด้วยในการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
อืม
ก็ได้ประกาศใช้มาตอนนี้ก็เข้าปีที่ 5 แล้วนะครับ
ครับ
ก็ ตอนนี้ก็มีการกระแสที่จะแก้หรือไม่แก้นะครับตอนนี้ก็ติดอยู่ที่วาระที่
อืม
3 นะครับ
อืม
ครับ
นะว่ารัฐบาลจะมีแนวทางในการ ดำเนินการต่ออย่างไรนะในเรื่องนี้อาจารย์เห็นว่ายังไงกันครับ
อืม
เดี๋ยวค่อยประเด็นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีดีกว่าถ้าเกิด
นะครับ
อ่า
เรามองถึง
ใช่
ทั้งโลกเราแล้ว
ครับ
ครับ
ดูที่อาณาอารยประเทศแล้วเนี่ย
ลงไปดูรัฐธรรมนูญของประเทศอื่น
ว่าของประเทศอื่นเนี่ยมีเยอะเหมือนของเราไหมของเราได้มีถึง309มาตราประเทศอื่นมีเท่าไหร่แล้วก็รัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกนี่มีที่ไหนที่เป็นฉบับแรกบ้างอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อาจารย์ตู่รัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกนี้ที่ไหนครับอาจารย์ตู่
ครับ
อันนี้ก็ต้องกล่าวถึงประเทศอังกฤษเลยนะอังกฤษเนี่ยเขาก็มีรัฐธรรมนูญที่มีการตกลงกันระหว่างนะครับผู้ปกครองกับประชาชนนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราชนะครับ
อือฮึ
1,215 แล้วนะ
โอ้โห
หลายร้อยปีแล้วนะครับอันนั้นก็เป็น
ก็ถ้า 1,215ถึงปัจจุบันเนี่ย2012ก็ประมาณ797ปี
ครับอันนั้นก็เป็น
ก็เกือบ800ปีแล้วอาจารย์ตู่เทียบกับเรา 80นี่คือเรานี่เบบีไปเลยนะ
อันนั้นเป็น ยังน้อยนะฮะอันนั้นก็ถือเป็นการปรากฏตัวของรัฐธรรมนูญหรือกติกาสูงสุดนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงของประเทศไทยก็เพิ่งเริ่มต้นเมื่อ
ครับ
ปี 2475 นะครับมีกติกาสูงสุดหรือกฎหมายสูงสุดนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
จำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของสิทธิหน้าที่นะครับในกฎหมายตัวนี้นะถือว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญต่อระบบการเมืองการปกครองเลยนะ
ครับ ครับ
ทั้งนี้ผมเคยอ่านโพลนะครับก็บอกว่าคนไทยเนี่ยเกินครึ่งนะครับไม่ค่อยเคยอ่านรัฐธรรมนูญนะครับก็หรืออ่านแล้วเนี่ยก็อ่านแค่ผ่านๆนะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ
ครับ
ผมว่าประมาณ80%-90%นะ
นะบางทีโพลไปถามครับบางทีโพลไปถามว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ
อ่าฮะ ครับ
บางคนก็ตอบไปว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยทั้งที่
ก็ยัง แต่ก็บางทีไม่ได้ทราบข้อมูลความจริงว่าในรัฐธรรมนูญที่มีการแก้ไขนั้นมันเป็นอย่างไร
ครับ มีสาระอย่างไรนะเขาวิจัยว่าเกินครึ่งนะไม่เคยอ่านสาระสำคัญตรงนั้นเลยนะหรืออ่านบ้างแต่ก็ไม่ได้ละเอียดลึกซึ้งนะครับ
มีสาระอย่างไร แสดงว่าของเรา 80 ปีนี่ประมาณ 18 ฉบับเนี่ยฉบับหนึ่งก็ประมาณไม่ถึง
เฉลี่ย4 ปี
4 ปีกว่าๆเอง
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่าเปลี่ยนบ่อยมากๆเลย
นะถ้านับตาม
นะครับ
ครับ
สถิติถือว่าเป็นประเทศที่มีรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลก นะ
มากที่สุดเลยครับ
ครับอันนี้คือ
ใน ระยะเวลาอันสั้น 80 ปีนี้
แต่ยังไม่มีการบันทึกเป็นทางการนะครับ
อ๋อยังไม่ลงกินเนสบุ๊กว่างั้น
นะครับ
นะครับแล้วใน
นะฮะ
18 ฉบับมีฉบับไหนที่แปลกๆบ้างไหมครับอาจารย์พีท
ก็จริงๆก็มีหลายฉบับนะครับจริงๆมีบางฉบับอาจารย์ไมค์เคยได้ยินไหมครับรัฐธรรมนูญเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับตุ่มแดงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยในปีพศ
ครับ
ย้อนไปฉบับที่4นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีการที่จะทำรัฐประหารเนี่ยเพราะปกติเวลาพอทำเสร็จปุ๊บก็ต้องประกาศรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคณะผู้ที่จะทำเนี่ยก็เลยซ่อนเอาไว้ในใต้ตุ่มสีแดง
อืมครับ
นะครับแล้วก่อนที่จะเอามาพอทำเสร็จปุ๊บถึงเอาออกมาประกาศใช้
อืม
อ๋อ
ก็เลยเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับตุ่มแดง
อืม
อืม
หรือถ้าอาจารย์ไมค์บอกว่าเมื่อกี้ของเราเนี่ยฉบับนี้ยาวใช่ไหม309ฉบับอาจารย์ไมค์อยากได้สั้นๆ 309มาตราของเราเนี่ยมีสั้นๆกว่านั้นก็มีนะครับเขาบอกว่าฉบับที่สั้นที่สุดของเราเนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญฉบับที่7นะครับประกาศใช้เมื่อปีพศ2502มีเพียง20มาตราครับอาจารย์ไมค์
309 มาตรา โอ้ยนี่ใกล้เคียงกับสหรัฐอเมริกาเลยนะ
โอ้โหแน่นอนเลยครับ
ใกล้เคียงสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกานี่มีอยู่20กว่ามาตราเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยจริงๆไม่ค่อยได้รับความนิยม
ครับ ครับ
เพราะว่าให้อำนาจแก่นายกรัฐมนตรีมากเกินครับเพราะเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยสามารถที่จะมีอำนาจในการสั่งประหารชีวิตหรือยึดทรัพย์สินใครก็ได้
อืม นะอันนั้นก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ในช่วงของ
อ๋อ ครับ
การปกครองแบบเผด็จการ
ใช่
นะครับ
สมัยจอม
จอมพลสฤษ
อืม
สฤษดิ์ธนรัตน์นั่นเองนะครับ
ดิ์นะธรัตน์นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการแก้ไขเนี่ยจริงๆก็คือเนื่องจากว่ามีการเดินขบวนมีการอะไรเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แล้วจริงๆฉบับต่อมาที่ใช้นานจริงก็คือฉบับปี 2520 หลังจากที่เราเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนปี 2519
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็ใช้มา โอ้ถึงประมาณปี 2534 จนมาถึงที่เรามีการรัฐประหารครั้งนั้นที่มีคณะรสช.
ก็คือนานที่สุดเลยไหมฉบับนั้น
ครับ
ก็ยังไม่ถือว่านานที่สุดนานที่สุดเนี่ยคือฉบับแรกเลยอาจารย์ไม้
อ๋อ
ฉบับ
ฉบับ
ครับ
ที่เป็นวันที่ 10เนี่ยแหละครับ
วันที่ 10 นี่นะครับ
อืมครับ
ก็แต่ต่างกันนิดเดียวต่างกันปีเดียวฉบับนั้นเนี่ย 12 ปีฉบับแรกเนี่ย13
อ๋อปีเดียว ครับ
ปีนะครับแล้วก็มาถึงปี 2540 เนี่ยฉบับนี้ก็เป็นฉบับที่ใช้ได้นานแล้วก็เป็นที่นิยมนะและใครๆก็บอกว่ามันดีหรือไม่ดียังไง
ครับ ครับ
นะครับแต่พอดูแล้วตอนนี้เนี่ยฉบับ 2550 เนี่ยก็เดี๋ยวให้อาจารย์ตู่วิพากษ์วิจารณ์นิดนึงว่าที่เขาจะแก้ไขเนี่ย เห็นด้วยไม่เห็นด้วยประการใด
จะเดินหน้าต่อหรือไม่ใช่ไหมครับ
ครับอ่ะ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็มีการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษานะครับ
ครับ อืม
ทางฝ่ายรัฐบาลนะครับก็คือให้
ครับ
ทางด้านนายโภคินพลคุณนะครับประธานคณะทำงานพรรคร่วมรัฐบาลที่ศึกษาเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ก็ กำลังศึกษากันอยู่ว่าจะเดินหน้าต่อ แก้ต่อได้หรือไม่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ ไอการที่แก้ต่อหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ที่เคยแนะนำหรือให้ทางออกไว้นะครับ
ครับ
ศาลบอกว่าอะไรครับถ้าจะ รัฐบาลหรือรัฐสภาเนี่ยจะตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเพื่อยกร่างหรือ รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ย
ครับ
นะก็ควรจะต้องทำประชามติก่อนซึ่งจะต้องทำกระบวนการตรงนี้ก่อน
ครับ
ให้ผ่านนะครับก็คือการ ไปถามประชาชนนั่นเองการทำประชามติก็คือการให้ประชาชนเนี่ยเหมือนกับเข้าคูหาเหมือนเลือกตั้งครับแล้ว
อืม
ครับ
ก็ให้โหวต
อืม
ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงนะครับ
ครับแล้วเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรครับว่า
เรื่องจะแก้หรือไม่ครับ
อ๋อแค่ว่าแค่
ถ้าทั้งฉบับต้องผ่านประชามติ
ต้องถามแค่คำถามแรกก่อนว่าจะแก้ไม่แก้
ถูกต้อง
แล้วถ้าบอกว่าแก้เสร็จปุ๊บก็ต้องลงประชามติ
จึงจะต้องไปดำเนินการต่อ
พอดำเนินการเสร็จแล้วจะต้องมาลงประชามติไหมครับ
ก็ควรจะต้องอย่างนั้นครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีแก้รายมาตราครับไม่ได้แก้ทั้ง
อืม
ถ้าเป็นแก้รายมาตราเนี่ยก็คือเป็น
ฉบับ
ครับ
อำนาจของรัฐสภาได้เลย
อืมนี่คือตามความเห็น
นะอันนี้ก็คือเป็นไปตามกระบวนการในฉบับ
อืม
ในรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเลย
อืม
ครับ
นะครับ
แล้วถ้าแก้รายมาตราผมบอกว่าผมแค่แก้แค่300มาตราอย่างเงี้ยครับไม่ครบ309มาตรานี่ทำได้ไหมครับ
ก็มีฮะบางรัฐธรรมนูญบางฉบับเนี่ยก็ทำเป็นว่าเป็นแก้รายมาตราปรากฏว่าเป็นเหมือนกับแก้เป็นร้อยมาตราเลยเหมือนกับการยกร่างขึ้นใหม่
อ่าฮะ ครับ
ก็เป็นการแค่เลี่ย
เรียกบาลี
เป็นการ
งบาลีนั่นเอง
ครับ ก็ศาลก็ได้แนะทางออกไว้ 2ทางก็คือ1ถ้าจะแก้ทั้งฉบับก็ต้องทำ
<laughs> ครับ อืม
ครับ
ประชามติ
ครับ
นะตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ผลสรุปนะครับของที่ประชุมที่เขาจะแถลงออกมานะเขาบอกว่าประมาณวันที่17
อืม อืม
ธันวา
เพราะก็ไม่กี่วันแล้วนี่สัปดาห์หน้า
คาดว่าจะได้แนวทางหรือข้อสรุปจากรัฐบาลนะครับ
อืมโอเคเนาะ
ว่าจะแก้ต่อหรือไม่
ก็ได้สาระเรื่องรัฐธรรมนูญพอสมควรแล้วอาจารย์ไหมเดี๋ยวไป
ครับ ก็เป็นในช่วงวันรัฐธรรมนูญก็ได้สาระรัฐธรรมนูญตรงนี้ไปว่าควรจะแก้ไม่แก้ประการใดถ้าแก้มีกระบวนการอย่างไรตรงนี้ก็ครบถ้วนแหละนะ
ครับ
ครับ
ครับคราวนี้ก็มาดูที่ข่าวต่อไปครับก็คือ กระทรวงแรงงานนะครับก็คือจะมีการร่างกฎหมายที่ให้ ลูกจ้างที่เป็นผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะลาในช่วงที่บุตรเนี่ยคลอดได้
ครับ
15 วัน
อืม
นะครับความจริงก็มีการเรียกร้องจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนหรือว่ากลุ่มต่างๆเนี่ยว่าขอให้มีการแก้กฎหมายว่าให้มีการลาคลอดได้ถึง
อืม ครับ
90 วัน
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นไปค่อนข้างได้ยาก
ครับ
ที่จะถึง 90 วันอย่างนั้นนะครับก็เลย
อืม
ขอความร่วมมือก่อนตอนนี้
ครับ
คือตอนแรกที่เสนอมาคือจะให้แก้พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 เลยนะ
ครับ
อืม
ครับแต่ว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการทางสภาหลายขั้นตอนซึ่งค่อนข้างจะช้าไปดังนั้นทางกระทรวงแรงงานก็จึงจะออกเป็นกฎกระทรวงแทน
อืม
แล้วก็จะขอความร่วมมือไปยังสถานประกอบการต่างๆว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ลูกจ้างที่เป็นผู้ชาย
ครับ
แล้วก็มีบุตร
ก็ลาไปเลี้ยงดูบุตร
นะ ลาเลี้ยงดูบุตรแต่ต้องเป็นกรณีที่เป็นภรรยาที่ได้จดทะเบียนสมรสโดยถูกต้องตามกฎหมาย
อ่านะครับ
นะคือเป็นภรรยาที่ชอบนั่นเองนะครับแบบนี้ก็ให้ขอความร่วมมือว่าให้นายจ้างเนี่ย
ให้นายจ้างอนุญาตให้ลาได้
อนุญาตให้ลาได้15วันโดยที่จ่ายค่าจ้างนั่นเอง
อืม
อืม
นะครับซึ่ง
ถือเป็นวันลา
เป็นวันลาแต่ให้จ่ายค่าจ้างซึ่งตรงนี้ก็คือให้มันสอดคล้องกับทางของทางราชการซึ่งตอนนี้ทางราชการเนี่ยได้แก้กฎหมายเกี่ยวกับกฎกระทรวงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเดือนตรงนี้แล้วในมาตรา
ครับ ครับ
28/1 ที่บอกว่าให้ราชการเนี่ย
อืม ข้าราชการชาย
ข้าราชการชายเนี่ยสามารถที่จะลาไปเลี้ยงดูบุตรได้
ครับ อืม
ต้องเป็นกรณีที่บุตรช่วงหลังจากที่บุตรเกิดอยู่ในช่วงเวลา30วัน
อืม อืม
ครับ
แต่ให้ลาโดยที่ต้องจ่ายเงินเดือนให้เนี่ยก็คือภายในก็คือระยะเวลา15วันนั่นเอง
อืมให้ลาได้ 15
นะครับ
ก็นี่ก็เพิ่ง
วัน
ใช่
ประกาศมาเมื่อต้นปีนะพอปลายปีเนี่ยกระทรวงแรงงานก็ออกมาตาม
ใช่เพิ่งประกาศมา
อืม
นะครับจริงๆจุดมุ่งหมายก็คงจุดมุ่งหมายเดียวกันตั้งแต่ตอนต้น
ครับ
ครับ
ปีที่เราเคยเล่าไปก็คือว่าเขามองว่าการเลี้ยงดูบุตรเนี่ยไม่ควรจะเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเพียงฝ่ายเดียวนะ
อืม
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เอาเปรียบกันมากเกินไปนะครับผู้ชายเนี่ยก็ควรจะมีหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงดูด้วยแล้วก็ลูกก็ควรจะได้รับความอบอุ่นจากพ่อ
ครับ อืมจริงๆก็เป็นแนวทางจากต่างประเทศ
อ่า ครับ
นะซึ่งประเทศไทยก็มาร่างกฎหมายเป็นแนวเดียวกัน
ครับ ก็คืออยากจะหนึ่งก็คือเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของฝ่ายหญิงด้วย
ครับ
หลังจากที่เพิ่งคลอดบุตรอาจจะสุขภาพร่างกายยังไม่แข็งแรงเต็มที่นะ
ครับ
แล้วก็อันที่สองก็ทำให้เกิดความอบอุ่นด้วย
ใช
ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
่ นะ
ก็ทางราชการให้15วันนะแต่ถ้าเกิดจะเกินกว่านั้นก็ต้องให้อธิบดีหรือตำแหน่งเทียบเท่าดีอนุมัติไปก็ได้นะครับแต่ในกรณีของทาง
ครับ อืม เอกชน
เอกชนทางกฎหมายแรงงานนี้ก็
ครับ
ต้องรอประกาศ
ตอนนี้ขอความร่วมมือไป15วันนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าน่าจะเริ่มประกาศใช้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้นะก็คือต้นปีหน้านี้ก็คือเป็นข่าวดีนะท่านก็แต่ว่าไม่ใช่ว่า
ใช่ภายในสิ้นเดือนนี้ ครับ
<laughs>
ครับ
จะลาก็ลาได้ทันทีนะก็ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรให้ชัดเจนนะครับ
ใช่ก็หนึ่งก็มีหลักเกณฑ์ว่าหนึ่งเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะ
อืม
ครับ
สอง
ครับ
คือต้องจดทะเบียน
มีการคลอดบุตรจริงต้องจดทะเบียนนั่นเอง
อ่า ครับอืม
นะครับไอ้ตรงที่บอกจดทะเบียนนี้ใช้ทั้งกรณีที่เป็นข้าราชการและก็คนที่เป็นลูกจ้าง
เป็นสาระสำคัญเลย
ตามสถานประกอบการด้วยอันนี้ถือเป็นสาระสำคัญนะครับ
นะครับ
อืมอืมนะ
อีกข่าวหนึ่งครับก็กรณีที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ก็กำลังจะยกร่างนะครับ